สวัสดีค่ะ ไปกับทอยคลิปนี้ คุณพ่อกับคุณแม่ได้มีโอกาสพาทุกคนมาชมความงดงามของสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ ที่นี่ก็คือพระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรีค่ะ พระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรี เป็นพระราชวังหลวงเพียงแห่งเดียวในสมัยกรุงธนบุรีค่ะ เป็นที่ประทับที่ว่าราชการสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในสมัยธนบุรีศรีมหาสมุทรค่ะ ณ ปัจจุบันกองทัพเรือรวมมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิม ร่วมกันอนุรักษ์โบราณสถานประวัติศาสตร์ในสมัยธนบุรี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการศึกษา สร้างความภาคภูมิใจให้คนในชาติ และหารายได้จากการท่องเที่ยวมาช่วยบำรุงโบราณวัตถุโบราณสถานให้อยู่คู่กับประชาชนสืบไป พระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรี จะเปิดให้เข้าชมปีละหนึ่งครั้ง ช่วงเดือนธันวานะคะ แต่ว่าวันที่จะไม่แน่นอน ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาชม ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมค่ะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ เดิมชื่อป้อมวิชัยเยน สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดให้สร้างป้อมปราการสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณเมืองบางกอก และโปรดให้เจ้าพระยาวิชาเยน คอนสแตนตินฟอลคอน เป็นแม่กองสร้าง เรียกป้อมทั้งสองว่าป้อมวิชัยเยน ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพกลับคืนมาได้
ไม่ถอดรองเท้าเหรอ
ได้โปรดให้สร้างพระราชวังหลวงในบริเวณของป้อมฝั่งตะวันตกหรือฝั่งธนบุรี และพระราชทานนามใหม่ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ค่ะ ส่วนป้อมวิชัยเยนฝั่งตะวันออกหรือฝั่งกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้รื้อลงพร้อมกับกำแพงกรุงธนบุรีฝั่งตะวันออก เมื่อคราวสร้างพระนครใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ค่ะ
ดอกไม้
ป้อมวิชัยประสิทธิ์ทำหน้าที่ปกป้องเส้นทางคมนาคมทางน้ำไปยังราชธานีกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาทรุดโทรมจากสงครามเป็นอย่างมาก ยากที่จะบูรณะฟื้นฟูขึ้นมาได้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ อาณาจักรแห่งนี้ครอบคลุมระยะเวลาสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เพียงแค่ สิบห้า ปี พระราชวังหลวงแห่งนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด โดยอาศัยที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของป้อมวิชัยประสิทธิ์แห่งนี้ค่ะ หลังจากมีการก่อรัฐประหาร สมเด็จพระเจ้าตากสิน ถูกประหารณป้อมวิชัยประสิทธิ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่นั้นมาพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงในราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ ประทับที่พระราชวังเดิม จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระราชทานพระราชวังเดิมให้กับกองทัพเรือเพื่อให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ ต่อมากองทัพเรือได้ดัดแปลงสถานที่ให้กลายเป็นกองบัญชาการค่ะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ยังเป็นสถานที่ที่จัดยิงสรุตในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ โดยมีฉากหลังอันสง่างามของกองทัพเรือ และมีการติดตั้งเสาธงบริเวณทางเข้าป้อมทางทิศตะวันตก ตรงกำแพงชั้นใน เพื่อชักธงราชนาวี และธงผู้บัญชาการทหารเรือค่ะตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะกำลังจะพาทุกคนเดินเข้าไปชมความงดงามด้านในพระราชวังเดิมกันค่ะบริเวณโดยรอบนะคะ สามารถถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด้านในอาคารสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไม่สามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ค่ะ
มีจัดอาคาร
เรือนเขียวนี้อาคารแรก
บรรยากาศภายในก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ
อ่ะไปเรือนเขียวก่อน เดี๋ยวเราไปเรือนเขียวกันก่อนเนาะ
จากประตูทางเข้าทางด้านซ้ายมือจะเป็นเรือนเขียวค่ะ เรือนเขียวเป็นอาคารโรงพยาบาลเดิมของโรงพยาบาลนายเรือค่ะ ในสมัยที่ตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังเดิม สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันใช้เป็นที่ฉายวิดีทัศน์เรื่องราวของพระราชวังเดิม และเป็นห้องรับรองบางโอกาสค่ะ ทางด้านขวามือก็คืออาคารเก่งคู่หลังใหญ่และอาคารเก่งคู่หลังเล็กค่ะ อาคารเก่งคู่หลังใหญ่สร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พร้อมกับการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเก่งคู่หลังเล็กค่ะ ปัจจุบันนะคะ ภายในอาคารใช้เป็นที่จัดแสดงเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในด้านสังคม เศรษฐกิจ ศาสนา และศิลปกรรม โดยจัดแสดงในรูปของภาพจิตรกรรมค่ะ ตู้แสดงสิ่งของ หุ่นจำลองและแผนที่ ใกล้กันนั้นนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็คืออาคารเก่งคู่หลังเล็กค่ะ
คู่กับอ่ะ
อาคารเก่งคู่หลังเล็ก สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ได้โปรดให้มีการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารนี้พร้อมกับการสร้างอาคารเก่งคู่หลังใหญ่ ปัจจุบันภายในอาคารจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านการรบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยการใช้แผนที่และภาพจิตรกรรม นอกจากนั้นยังเป็นที่จัดแสดงอาวุธโบราณชนิดต่างๆอีกด้วยค่ะ ถัดมาใกล้กันนั้นนะคะ ก็คือศาลศีรษะปลาวาฬและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
เรา จะบ้าบ้ายข้างในคุณพ่อ เราไหว้ข้างในกันไหม
เบื้องหน้าของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ส่วนขวามือนะคะ ก็คือศาลศีรษะปลาวาฬ ศาลศีรษะปลาวาฬสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ บนฐานของศาลหลังเดิมที่ขุดพบขณะที่ทำการขุดสำรวจทางโบราณคดี ก่อนการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นที่จัดแสดงกระดูกศีรษะปลาวาฬซึ่งพบโดยบังเอิญใต้ถุนศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากการสำรวจทางโบราณคดีในครั้งเดียวกันค่ะ สำหรับรูปแบบนั้นได้ประยุกต์ให้เหมาะสมกับอาคารโดยรอบ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบขอพระราชทานพระบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินข้างบนศาลกันค่ะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังปัจจุบันนี้สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ แทนศาลหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรม ในสมัยที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงษ์เสด็จมาประทับณพระราชวังเดิม ภายในศาลได้ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประทับยืน ทรงแสดงดาบ ขนาดเท่าองค์จริงหนึ่งองค์ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประทับนั่งหนึ่งองค์ เทวรูปจีนแกะสลักด้วยไม้ปิดทองหนึ่งองค์ และซุ้มไม้จำหลักลวดลายแบบจีนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ส่วนของท้องพระโรงนะคะ ท้องพระโรงสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พร้อมกับการสร้างราชวังกรุงธนบุรี และการสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างเดียวจากรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประกอบด้วยพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกัน คือพระที่นั่งองค์ทิศเหนือ เรียกว่าท้องพระโรง หรือวินิจฉัย ใช้เป็นที่ออกขุนนาง พื้นที่ตรงกลางท้องพระโรงมีเสาสองแถว แถวละแปดต้น เรียกว่าในประธาน พระที่นั่งองค์ทิศใต้หรือที่เรียกว่า พระที่นั่งขวาง เป็นส่วนราชมณเฑียรอันเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ค่ะ ตรงนี้ก็คือพระที่นั่งองค์ทิศใต้ค่ะ หรือพระที่นั่งขวาง ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านนอกของท้องพระโรงที่เป็นส่วนของทางพระที่นั่งขวางนะคะ
อันนี้เมื่อกี้อาคารเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เราเข้าไปข้างในเมื่อกี้นี่แหละ ผ่านได้แค่นี้แหละ
อาคารที่อยู่เยื้องทางด้านหลังของท้องพระโรงนะคะ ก็คืออาคารเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ อาคารเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ อาคารนี้นะคะถือว่าเป็นอาคารที่ประทับของเจ้านายที่สร้างแบบตะวันตกหลังแรกในสมัยรัตนโกสินทร์อีกด้วยค่ะ ชั้นบนเคยเป็นที่ประทับของเจ้านาย ส่วนชั้นล่างเป็นที่อยู่ของข้าราชบริพาร ปัจจุบันมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม จัดชั้นบนเป็นที่แสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และนิทรรศการเครื่องถ้วยไทย ส่วนชั้นล่างจัดนิทรรศการเงินตรา เครื่องถมทองและห้องสมุดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้พาทุกคนได้มาชมความงดงามของพระราชวังเดิม ที่มีความสวยงามและความสำคัญทางประวัติศาสตร์
น้ำนะเนี่ย
พระราชวังเดิมจะเปิดให้เข้าชมฟรีในช่วงเดือนธันวาของทุกปีนะคะ การเดินทางนะคะมีรถประจำทางสาย ห้าสิบเจ็ด หรือเรือข้ามฟากท่าเตียนวัดอรุณค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามและนัดหมายการเข้าชมพระราชวังเดิมได้ที่มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม กองบัญชาการกองทัพเรือถนนอมรินทร์ค่ะ คลิปหน้าครอบครัวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร ทุกคนอย่าลืมกดถูกใจแล้วกดติดตามไปกับทอยไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ